ไปกัน
5, 4, 3, 2, 1, go.
โย่ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Kiklove Channel นะฮะ ติดตามชมนะว่าเราจะไปไหนกัน ไปกันครับ ไป
เออไกลจากบ้านไหมครับเนี่ย
ประมาณ10 กิโลครับ อยู่แถวบ้านเลยครับ แต่ไม่เคยมาเที่ยวเลย ไปเที่ยววัดไกลๆตลอด
เหมือนกันครับ ไม่
รู้สึกว่าจะทริปแรกครับเนี่ยไม่ขึ้นเขาครับเนี่ย
โอ้ขอเถอะครับไม่ไหวครับ
แต่รอบหน้าจะจัดหนักเลยครับ
วันนี้
สวยครับ แถวบ้านแท้ๆไม่เคยมาเลย
เราจะไปไหนกันต่อครับ
จะไป ไหว้หลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ครับ
เขาท่าเขาท่าเป็นไงครับตากล้อง
สวย
แล้วแวะหาอะไรกินที่นั่นเลยเนาะ
โอเคครับมีของขายอยู่ เดี๋ยวไปชมกันครับผม
แอดมินมาวัดแล้วเป็นไงครับ
รู้สึกดีครับเขาบอกอยากมาเจอคนดีๆให้มาที่ดีๆครับ แต่ผมคนไม่ดีผมก็มาวัดได้เหมือนกัน อันนี้เรื่องจริง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะเราเข้าไปดูข้างในกันสวยงามขนาดไหน
ตบหัวปลา ขออีกที
ครับ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันนะฮะ ร้านเด็ดร้านดังส้มตำครกทองนะฮะใกล้เขื่อนพระราม6นี่เองครับ ไปครับ ครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะฮะเราก็ขี่รถมาอีกหน่อยนึงมาเขื่อนพระราม6ฮะ เขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทยนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Kiklove Channel เลยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เราจะไปไหน